กดแรงๆครับแล้วกระชากนะครับ นี่นะครับจะมีประกายไฟออกมานะครับ อีกทีนะครับ นี่นะครับ ครับสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกๆท่านนะครับ วันนี้มารีวิวแจ้งอัปเดตสินค้าเข้ามาอีกรายการครับ จะเรียกเข้าใหม่ก็ยังไงอยู่ครับ มาเรียกว่าแจ้งอัปเดตสินค้าแล้วกันนะครับ เคยทำคลิปไปแล้วครับพอดีของขาดตลาดไปนะครับสำหรับรุ่นนี้ครับก็มีของเข้ามาแล้วนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับคือมีด Gerber Ultimate นะครับเป็นงานสำเนานะครับตัวนี้ ครั้งที่แล้วลงคลิปไปสินค้าหมดนะครับ ก็เลยหายไปนานเลยครับ ก็วันนี้มารีวิวใหม่แล้วนะครับ ผมไม่อยากเอาคลิปเดิมมาลงครับ ก็ทำใหม่รีวิวใหม่เลยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับว่า Gerber Ultimate อันนี้เป็นมีดยังไงอะไรยังไงนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาแกะดูมีดเล่มนี้กันเลยนะครับ ว่าด้านในเป็นไงนะครับนี่ครับมีตัวล็อกอยู่ตรงนี้นะครับ แกะออกมาเลยนะครับ เป็นตีนตุ๊กแกนะครับ แกะมานะครับ เราดึงใบมีดออกมาได้เลยครับ เดี๋ยววางซองไว้ก่อนนะครับ ดูใบมีดกันนะครับ เป็นใบมีด full tang นะครับของแบรนด์ Gerber นะครับย้ำนะครับ เป็นงานสำเนานะครับของ Gerber นะครับมีสัญลักษณ์ BG นะครับแบกิลแบกิลก็ใช้มีดรุ่นนี้นะครับ มีสีส้มนะครับ ทำให้มองเห็นชัดง่ายนะครับ ใบมีดนะครับเป็นลักษณะทรงโบวี่นะครับสำหรับงานเอาชีวิตรอดนะครับต่างๆนะครับ ด้านบนนี้สันหนาๆเลยครับมีร่องบากมาให้ตรงนี้นะครับสำหรับการจุดไฟนะครับ นี่นะครับตรงโคนด้ามนะครับนี่ครับมีรูสำหรับการเป็นที่มัดเชือกนะครับ กับด้ามไม้หรืออะไรก็ได้นะครับด้านล่างนี้ครับว่าเป็นแผ่นเหล็กแข็งๆครับสามารถใช้ทุบได้นะครับ นี่นะครับด้ามก็จะเป็นยาง ABS จับกระชับมือนะครับ สามารถวางนิ้วเป็นมีด survival ได้ครับ ที่ท้ายนะครับจะมีนกหวีดแถมมาให้นะครับสำหรับการเป่าส่งสัญญาณของความช่วยเหลือได้นะครับผมไม่ทดสอบเป่านะเดี๋ยวให้ลูกค้าไปลองเป่ากันเองครับเป่าได้จริงนะครับ มาดูรายละเอียดของตัวมีดกันบ้างนะครับ วัสดุใบมีดนะครับเป็นเหล็กสแตนเลส 440C นะครับเคลือบคาร์บอนมาครับกันสนิมนะครับนี่ครับลักษณะสีเทาๆนี้เลยครับความยาวใบมีดนะครับ วัดตั้งแต่ปลายใบมีดจนถึงโคนใบมีดนะครับ ความยาว 4 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามมีดนะครับ วัดตั้งแต่ ส่วนนี้นะครับจนถึงสุดนี้นะครับ 5 นิ้วนะครับ ยาวตลอดเล่มอยู่ที่ 9 นิ้วครึ่งครับ สันหนา 5 มิลนะครับที่เห็นขาวๆตรงนี้ไม่ใช่รอยแหว่งแต่อย่างใดครับ เป็นรอยบากไว้ขูดกับแท่งแมกนีเซียมนะครับ มีนะครับ เดี๋ยวเรามารีวิวท้ายคลิปนะครับ แท่งแมกนีเซียม ก็ จับถนัดมือครับด้ามก็เป็นยาง ABS นะครับ สีส้มนี่ สีจริงๆนี่สวยกว่าในกล้องอีกนะครับ ให้การจับที่กระชับมองเห็นชัดเจนนะครับ ท่านใดนะครับเป็นเจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ สามารถใช้ได้เลยนะครับนี่นะครับ เจ้าหน้าที่อุทยานนะครับ สามารถใช้ได้เลยครับ ตกในป่าก็มองเห็นได้ชัดครับ ตกไหนก็สามารถมองเห็นหยิบเก็บได้ง่ายครับ แต่อย่าทำตกใกล้เพื่อนนะครับ อันนี้หายแน่นอนนะครับ สีอะไรก็หายครับ นี่ครับ มีนกหวีดนะครับ สามารถใช้เป่าส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือต่างๆได้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูซองมีดกันบ้างนะครับมาดูซองมีดกันนะครับซองมีดนะครับเป็นลักษณะของยาง ABS นะครับส่วนนี้นะครับนี่คือส่วนซองนะที่เก็บใบมีดจริงๆนะครับตรงนี้นะครับก็ที่ผมบอกว่ามีแท่งแมกนีเซียมนะครับที่ใช้ขูดกับสันมีดนะครับนี่ครับใช้ขูดได้จริงครับเดี๋ยวมาดูท้ายคลิปกันเลยนะครับ นี่ครับ สวยนะครับนี่ครับ มีระบบล็อกอัตโนมัตินะครับนี่ครับเป็นลักษณะการล็อกตรงนี้นะครับด้ามนี่ครับล็อกกับโคนด้ามนะครับ นี่ครับตรงนี้สามารถแกะได้ครับทำไมถึงแกะได้ครับนี่ครับ ด้านหลังมีหินลับมีดอีกครับโอ้ครบจริงๆครับรุ่นนี้มีหินลับมีดอีกนะครับนี่ครับสามารถใช้ลับได้จริงครับบางทีท่านก็ปราบมีดทื่อมีดอะไรสามารถใช้ฝนลับได้นะครับนี่ครับ โอ้คุ้มจริงเลยนะครับรุ่นนี้นี่ครับ ท่านใดที่อุดหนุนไปแล้วนี่คุ้มค่าแน่นอนครับท่านใดที่เห็นคลิปนี้ก็อย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวของหมดนะครับข้อดีเลยครับไม่ว่าจะเป็นผู้ใช้มือซ้ายมือขวานะครับสามารถ ใช้ได้ทั้งมือซ้ายมือขวาครับสำหรับผู้ใช้มือขวาก็สามารถพกหยิบจากมือขวาได้นะครับ และมือซ้ายนะครับก็สามารถใช้ได้เช่นกันนะครับนี่นะครับผู้ถนัดมือซ้ายก็สามารถใช้ได้นะครับนี่นะครับ ซองนะครับด้านหลังนะครับนี่ครับ ซองนะครับร้อยเข็มขัดได้นะครับโดยเส้นนี้นะครับติดกับสายเป้ก็ได้นะครับด้วย2เส้นบนล่างนะครับมีการบอกวิธีการส่งสัญญาณอากาศของความช่วยเหลือต่างๆตรงนี้นะครับก็ไปศึกษาดูกันได้นะครับ เอาละครับเดี๋ยวมาทดสอบความคมของมีด Gerber รุ่นนี้กันเลยนะครับไปดูกันเลยครับเดี๋ยวเรามาทดสอบความคมของมีด Gerber Ultimate รุ่นนี้ดูกันเลยนะครับว่าจะคมขนาดไหนครับเราปาดกรีดกระดาษดูกันเลยนะครับ นี่ครับก็คมพอสมควรนะครับเป็นมีดใช้งานมีด Survival มีดเอาชีวิตรอดนะครับก็อาจจะไม่ได้ถึงขั้นคมกริบนะแต่ก็สามารถใช้งานได้จริงนะครับนี่ครับ นี่ครับ นี่นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้แท่งแมกนีเซียมที่มากับซองมีดกันเลยนะครับว่าใช้ยังไงนะครับสามารถใช้งานได้จริงนะครับใช้ขูดกับร่องบากนี้ให้เกิดประกายไฟนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับนี่ครับเอียงนิดนึงนะครับแล้ว เล็งให้ดีครับแล้วกดแรงๆครับแล้วกระชากนะครับ นี่นะครับจะมีประกายไฟออกมานะครับอีกทีนะครับ นี่นะครับท่านสามารถใช้เป็นเชื้อไฟในการก่อไฟได้นะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาฟังสรุปท้ายคลิปสำหรับมีด Gerber Ultimate รุ่นนี้กันเลยนะครับโอเคครับขออนุญาตมาสรุปท้ายคลิปนะครับเกี่ยวกับมีด Gerber Ultimate รุ่นนี้นะครับว่า Gerber Ultimate รุ่นนี้นะครับเหมาะกับใครใครสามารถใช้งานได้บ้างครับสามารถใช้งานได้ทุกคนนะครับแต่จะเหมาะกับเจ้าหน้าที่นะครับสายเจ้าหน้าที่งานอุทยานหรือเจ้าหน้าที่เดินป่าหรือ บุคคลธรรมดาเนี่ยครับที่เดินป่าบ่อยชอบใช้ชีวิตการเดินป่า outdoor camping ครับก็สามารถใช้ได้นะครับเป็นมีดสารพัดประโยชน์มีเล่มเดียวก็สามารถใช้งานได้จิปาถะเลยครับสามารถตัดไม้ใหญ่ได้โดยการวางและหาท่อนไม้ใหญ่นะเป็นการทุบสันนะครับก็ใช้ได้นะครับเป็นมีดฉุกเฉินมีด ติดตัวก็ได้นะครับมีดของเจ้าหน้าที่ต่างๆก็สามารถใช้ได้ครับมีดฉุกเฉินมีดเดินป่ามีดเอาชีวิตรอดใช้ได้หมดครับผมคาดว่าเล่มนี้ค่อนข้างจะสารพัดประโยชน์นะครับครับสนนราคาเล่มนี้ในราคาเพียง590 บาทจัดส่งฟรี EMS นะครับก็ราคาอาจจะสูงนิดนึงนะครับแต่ว่าด้วยแลกมากับประสิทธิภาพและคุณภาพที่ดีนะครับเป็นงานสำเนาที่คุณภาพเกรดดีมากนะครับ 650 บาทจัดส่งฟรี EMS นะครับท่านใดนะครับสนใจสามารถสั่งซื้อมาได้ที่เพจ Champ Knife Shop นะครับหรือเพจมีดอรัญญิกอยุธยานะครับหรือดูรายละเอียดการติดต่อได้ที่ท้ายคลิปและใต้ชื่อคลิปนะครับแนะนำว่าอย่าคิดนานนะครับเดี๋ยวสินค้าจะหมดซะก่อนนะครับครับขอขอบพระคุณทุกท่านที่ตามรับชมผมมาโดยตลอดนะครับสวัสดีครับ